ใกล้มืดแล้วด้วย
300 กว่าเมตร
300 กว่าเมตร 334อ่ะ
สิกอตตาย
สวย
อย่างวัดตาย
แสงเป็นชิบหายเลยแม่ง
น้องพี่ตาย
ไข่หวานตายไข่หวานตาย
เหยียบเข้าไปไอ้เหี้ย
ตัดหน้าบ้านแล้วพี่ตัวดำเนี่ย
ชุดส้มชุดส้มวิ่งขึ้นเนิน
นี่ตัวดำนี่วิ่งเข้ารั้วแล้วนี่
มันจะปวดตาย
ซ้ายผม ที่เดิมที่เดิม เนี่ยซอกแซกซอกแซกอยู่ snipe แน่นอน snipe ไม่ snipe ก็ AK อ่ะแม่งซอกแซกซอกแซกอยู่ข้างกันเนี่ยนั่นไงคู่กันเลย
มันเล็งผมอยู่มันเล็งผมอยู่มันเล็งผมอยู่
ไททันไม่ได้ชิดบ้านใช่ไหม
ไม่ชิดไม่ชิด
เฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บตายตายตายก๊อตซิบซิบก๊อต
มีอีกมีอีกมีอีกถ้าตรงนั้นมีสองตัวไม่ได้มีตัวเดียว
ตายตาย9988ตาย
สวยสวยทีนี้เหลือซ้ายมือผมตัวเดียว
โอ้ยวาร์ปจังวะ
วาร์ปวาร์ป
ไอเหนือ
กำแพงอยู่ในพุ่ม
จะบอกนะไม่
ใกล้ไกล
อยู่ใกล้เนี่ยดู
ไม่ใช่ในพุ่มซ้ายมือผม
ขวาก็มีนะพี่ตรงกำแพงเนี่ย
ไม่ใช่กำแพง
ไม่ได้เลยวะ
อยู่ซ้ายมือผม
แต่พุ่มแม่งไม่ยอมโผล่ว่ะผมเล็งอยู่เนี่ย
อยู่ตรงผม
ตายยังตัวนั้นตายยัง
อยู่ตรงผมตายอยู่ตรงผมตาย
สิกอตตาย
สวย
ป้า เข้ามาพอดี
ไปเก็บศพไปไปเก็บศพไป
ซ้ายซ้ายผมซ้ายผม
ตายตายสิกอตตายละตายละ
โอเค
ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน
งานไว
กำลังเข้า
สวยครับสวย
เฮ้ยมันชิดกำแพงแล้วนะมันชิดกำแพงบ้านพันอีกแล้วนะ
ไม่ใช่บ้านพี่เหรอ
เสียง Barrett อยู่ใกล้มากเลยเมื่อกี้
ไอตัวนั้นตายแล้วไอตัวชิดกำแพงบ้านพันตายแล้ว
แต่
ตายไข่หวานตาย
สวยสวย
เฮียผมเสียรถอีกแล้ว
ไม่เสียไม่เสียรถยังอยู่
ให้พี่ทำไงต่อ
แตกปะปะ
มาดิ
แต่เสียงใกล้อยู่นะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เอง
ทิศใต้ไม่ใช่SW กำลังมาหนึ่งตัว
SW อ่ะ
ใช่ชุดเขียว นอนละนอนละ
ยิงเลยทีเดี๋ยวมันจะยิงผม
8899
ตายไหม
ตายตาย
ตายชื่อขึ้นแล้วขนาดนั้น
เดี๋ยวมันไม่นิ่งมันไม่นิ่งเจอละ
ที่ไหน
อยู่หน้าบ้านเลยตรงตู้ไหน
อ๋อใกล้ๆเลย
ใกล้ผมได้ยินเนี่ยไอ้พุ่มม่วงหน้าผมเนี่ยคุณดอน
อุ้ยอุ้ยผมโดน
มาแล้ว
ไข่หวานตายไข่หวานตาย
เสียงรอเลยทีเนี้ย
ชื่นใจหน่อย
แทบจะอมไมค์เลย
ตายไข่หวาน
ใจเย็นนะใจเย็น
ฆ่ากินตายเย้
ตายหนึ่งตายหนึ่งก็สิบก็สิบ
กันได้ไหมเดี๋ยวมัน
โอเคเดี๋ยวพี่ซ่อมธงนะใจเย็นนะทุกคน
เฮ้ยมีหน้าบ้านผมเลยที่หน้าบ้านผมเลย มีชิดรั้วหนึ่งตัว
ตายตายหัวจะปวด
หัวจะปวดมาแล้วเหรอถ้าวิ่งจากมุมถ้ามันอยู่มุมผมอาจจะเห็น
เฮ้ยกำแพงไททันไปแล้ว
มีสองตัวนะ
ได้ยินเสียง
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
กำลังรอ
วิ่งไปแอบอยู่
หัวจะปวดตาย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 แมงไททันตาย
ต้อง
กำลังรอแป๊บเดี๋ยวพี่จัดเอง
เฮ้ย มุมไหนวะ
ยิงไปครับยิงไปครับ
เดี๋ยวพี่จัดการให้เดี๋ยวพี่จัดการ
ตายตายตายน้องพี
ทางทิศใต้
ไปเซิร์ฟ
ตายตายตายอีกอย่างวะ
ไอ้ตัวนี้แหละ
SW ยิง SW ยิง
อีอย่างวะตาย
หายเลยแม่ง
น้องพี่ตาย
อะไรสัตว์เจอ Baret ระยะ100 เมตร
8899ตาย ไหนไหนไหน
ตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวพี่ search เอง
หน้าบ้านครับหน้าบ้านเลย
เฮ้ยให้มันยิงพี่
กันของมันกันของ
ตายตายตายช็อกมิ้นช็อกมิ้น
ตอนนี้ไม่มีคน
หินหน้าบ้านพี่
ไม่รู้ว่าผม Baret ไล่จับแล้วตอนนี้ติดไม่6คูณ4เลย
ผมปรับไปทีเป็น2-3ไปแล้ว
ไม่ Baret ไม่ผมออกมาเนี่ยผมวิ่งออกมาจะ
เคนตรงพี่เคนตรงพี่
ไม่ทันแล้วพี่เพราะมันสูงไปทางป่า
8899ตาย
ผมดูอยู่ผมดูอยู่
พี่ทำไงก็ได้ให้อ้อมมาอ้อมเขาอะแล้วไป
ไข่หวานตายไข่หวานไข่หวาน
นั่นแหละ
มันวิ่งไปตรงหินแล้วนะครับตรงหินหน้าบ้าน
ตายตายตาย8899
เฮ้ยชิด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 หายแล้วเฮ้ย
ที่เอสเหรอครับ
ใช่ใช่ทิศเอสไม่นั่งไม่ได้ วิ่งไปหน้าบ้านวิ่งไปหน้าบ้าน
ตายตายตาย
เออ
เฮ้ย TW เจ็บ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  ตายตายตายก๊อตซิก ซิกก๊อต
มีอีกมีอีกมีอีก ถ้าตรงนั้นเรามีสองตัวไม่ใช่ตัวเดียว
ตายตาย9988ตาย
สวยสวย
นอกบ้าน
ตรงหินแล้วนะมันตรงหินหมด
ตายตายตายน้องพีน้องพี
เห็นแล้วเห็นแล้ว เจอแล้ว
มีตรงไททัน ไททันอีกตัวนะครับไททันอีกตัว
ยิงเลยยิงเลยถ้านิ่งยิงเลย
ไททันเหนือไททันเหนือ
มาฮะ
ป้า เข้ามาพอดีเลย
ศพ ตาย
ลูเกอร์ตาย
เอารถจอดแถวนี้ก่อนเนาะ
มีสามคนอยู่
รถจอดนี่แล้วกัน
แล้วเปิดหูฟังอย่างดังเมื่อกี้ได้ยินเสียงระเบิดอ่ะ กำลังคุยกับเพื่อนเลยเพื่อนแม่งจะชวนไปเที่ยววันอังคารเนี่ยไปงานแต่งเพื่อน
อ้าวอันนี้กล่องใครอะเฟรมเพชร อันนี้กล่องใคร
เฟรมพีทอะของใคร
ของตีเราไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ไม่ล็อก
ไม่มีนะ
ไม่มีบ้ามีคนขนไว้ข้างนอกไม่ใช่เหรอ
ใครชื่อเฟรมใครชื่อพีท
ฟิล์มเฟรมพีทไม่น่ามีพวกเรานะ
ไม่มีก็ขนกลับก่อนก็ได้
ขนกลับก่อนไม่มีล็อกเหรอ
ไม่มีล็อก
ใช่ไม่มีล็อกผมใส่ล็อกเรียบร้อยแล้ว
งั้นไม่ใช่ละ
มีของข้างในปะล่ะ
มีเพียบเลย
อ้าว
ของเราปะวะ
Baret เซ็ตไว้ด้วย
74U M16
มาขนกลับไหมหรือยังไง
ขนกลับเลยขนกลับเลย
เดี๋ยวขนไปไว้ตรงนู้นก่อนก็ได้ครับ ตรง
เดี๋ยวขอ
หาพุ่มปลอดภัย
มันอยู่ฝั่งถนนขาวถูกไหม
มันติดกำแพงอะไรท่านเลย
ติดกำแพงเลยครับ
โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นผมหาเตรียมก่อนผมอยู่ถนนขาวล่างสุดแล้ว
ไม่เห็นนะไม่เห็น
มันอยู่ในพุ่มมันเล่นพุ่ม
โอ้โหโอเคกูตาย
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นตัวเลย
ไม่เห็น
ไม่เห็นตัวมันเลย
ตายตีน้อย
มีแต่เสียงปืน
จิตกลับไปทำเตียงที่บ้านก่อนครับ
ได้
ที่ปืนครับ เช็คกระสุนก่อนเล่นนะ
มี50 นัด
ทารัดวิ่งไปไหนแล้ววะชิดกำแพงไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ทางรัฐเอารถมาละมันรถเอารถมาเอาปืนแล้วก็วิ่งกลับบ้านเลย
มันไม่ออกจากพุ่ม
ติดมิกแล้วเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ถ้ามันไม่ออกก็ไม่ต้องดันเข้าไปก็ได้นะ
ใช่ใช่
มันวิ่งผ่านหน้ากล้องผม ด้านหน้าของพี่พันธ์นั่นแหละ
ก็กูรอมันอยู่เนี่ย
อุ้ยยิงผม
ตายตีน้อยตาย
แม่ง ยิงมาจากในป่า
โซโล ปืนพี่มีเยอะ กระสุนอะ
เล่นเข้าหัวเลยสัตว์
ตายแล้วเหรอ
กำแพงแล้วพี่
ใช่ใช่กำแพง
มันมีตัวไงดิ
ตายตีน้อยตายตีกำแพงตาย
ลุกยิงปุ๊บปั๊บเลยนะเห็นเลยอะ
แน่นอนเขาเรียกว่าล็อกเป้าไว้แล้วไง
ของจริง
เก็บมาให้หมด
กูจะตายไหมเนี่ย
เฮ้ยสารลัดมันออกซ้ายมา
ผมไปแล้ว
พุ่มม่วงเลยพุ่มม่วงไปละ
ตายตีน้อยตาย ตรงผมมันมี
ปืนนี่ไม่ได้ใช้ขึ้นรถมา โอเค
ไปยิง Baret
ไม่ได้ยิงนะ
ไม่ได้ยิงนะ
บอทมันใช้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช้ได้แล้วมั้ง
เอ๊ะมัน5 ทุ่มนี่หว่าขึ้น เออใช้ได้แล้ว
ได้แล้วด้วย
เฮ้ย
เจอ
ตรงข้ามถนนตรงข้ามถนน ระวังระวัง
ตายบอยเฟรมตาย Baret ตาย
ยอดเลยนะ
โอ้ MVP ไปเลยวันนี้
sniper ไงที่เรียก sniper สายไถ
สายซุ่มนี่นอนเปื่อยเลยตอนนี้
เอ้ยมีตัวหนึ่งพี่สองตัวนะ
เก็บศพมันเก็บศพมันเก็บศพ ตรงนั้นมีศพเสื้อผ้าอยู่
ศพมันนั่นแหละ โดนถอดเสื้อพวกเรา
ตายเต็งตาย
ผมเกิน
ยังไม่เอารถกลับ
แสดงว่าได้ตัวออก
มันไม่มีของอ่ะ
มีไข่พวงปะ ของใครฮะ
กดอันเนี้ยติ๊ก
จำไว้นะจำไว้อยู่ตรง
ใช่
ว่าอยู่มันขายไม่ได้
ไม่ยิงประตูไปเลยครับ หรือแผ่นนี้ยิงประตูไม่ได้ละ
เฮ้ยมันเกินไปแล้ว
เนี่ยผมจะเล่นเก่ง